ครับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอวิธีการ การ สมัครงานแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นอีกอีกหนึ่ง platform ที่เราเนี่ยสามารถหางานได้นะครับ ทีนี้ platform เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น platform ของพวกเว็บไซต์นะครับที่เรามา ฝาก ข้อมูลของเราไว้เรื่องประวัติส่วนตัว ความสนใจงานต่างๆเนี่ยเราก็สามารถฝากที่เว็บไซต์ได้ โอเค ทีนี้เพื่อให้เพิ่มทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูนะครับถึงขั้นตอนและก็ process ต่างๆนะครับที่ จะ นำเราไปสู่ การได้งานนะครับ ทีนี้อันดับแรกนะครับ เว็บไซต์ที่เรายกตัวอย่างก็คือ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Job Thai นะครับ ก็คือเว็บไซต์ Job Thai ทีนี้เมื่อเรามาถึงหน้าเว็บไซต์เนี่ยเราก็ทำอันแรกเลยคือถ้าสมมุติว่ายังใครยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ ก็ให้ไปเป็นสมาชิกก่อน เรากดมาครับ แล้วก็กรอกอีเมลนะแล้วกรอกอีเมลของเราไป แล้วกรอก รหัสผ่าน ทีนี้ผมได้ทำการ ลงชื่อเอาไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นเนี่ย ขั้นตอนนี้ผมก็จะผ่านไป ทีนี้ก็ พอเรากรอกเสร็จปุ๊บเราก็ติ๊กแล้วก็แล้วก็ กดตรงนี้ครับ กดปั๊บพอเรากดปุ๊บนะครับ ตัวระบบก็จะส่ง อีเมลมาให้กับเรานะครับ แล้วก็เข้าไปในเมลเราก็กด คลิกเพื่อยืนยัน เรากดคลิกปุ๊บนะครับ ระบบมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้า พอเรากดคลิกปุ๊บ ตัวระบบก็จะเด้งกลับมาที่หน้า Job Thai นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ย ได้ ทำการ สมัครไว้แล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็สามารถที่จะ เข้ามาที่ หน้าการใช้งานของตัวระบบได้เลย โอเค ทีนี้ผมก็เข้าสู่ระบบ ผมก็เข้าสู่ระบบปุ๊บ ผมก็พิมพ์อีเมลกับตัวรหัสผ่านของผมนะครับ เพิ่มเติมครับก็คือตรงนี้เราเป็นคนหางานเนาะครับ ถ้าเราอยากจะ หาคนก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ว่าหาคนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบริษัท ที่สามารถที่จะ เอาชื่อบริษัทต่างๆมา ใส่ได้ แล้วก็หา คนที่จะมาทำงานกับบริษัท เราจะสังเกตว่า platform ตรงนี้ครับคือ platform ที่เป็นตัวกลางที่จะคุยกับ เราที่อยากจะหางานทำกับตัวบริษัทเอง ซึ่งเป็น platform แบบออนไลน์นะครับ ทีนี้เราเป็นคนหางานแล้วก็ เข้าสู่ระบบ นะครับ โอเค อ่าทีนี้พอเราเข้าเราเข้ามาสู่ระบบปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็น สิ่งต่างๆนะครับ จะขอแนะนำก่อนนะครับ ก็ทางด้าน ที่ผมเอาเมาส์วนๆตรงนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือก option พื้นที่ของการทำงานนะครับ ส่วนทางด้านที่ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงแบบงานที่จะเกิดขึ้น แล้วเราจะทำยังไงต่อไปเมื่อเราลง ชื่อเข้าสู่ระบบแล้ว สิ่งแรกเลยนะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือ หนึ่ง เราต้องไปใส่ประวัติของฉัน ว่าเรามีเรามีประวัติอะไรบ้างนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็น detail ปกตินะครับรหัสสมาชิกเราอันนี้เราไม่ต้องสนใจ เรามาสนใจด้านล่างตรงนี้ครับ เป็นจุดสำคัญมาก อ่า ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราก็เข้ามาเพื่ออ ที่จะกรอกข้อมูลของเรานะครับ อ่าแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะกรอกข้อมูลของเรา ทีนี้ซึ่งผมอ่ะเข้ามาทำก่อนแล้วนะครับ ผมก็เลยกรอกข้อมูลไปอ่ะอีเมล ชื่อ นามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิด อายุต่างๆ ที่อยู่เนี่ย ไอ้ที่เป็นดอกจันพวกนี้ครับ เราก็ควรที่จะกรอกให้ครบนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราเป็นพิการไหมอะไรเราก็ติ๊กไป ถ้าเราไม่พิการเนี่ยผมไม่พิการผมก็ไม่ต้องติ๊กนะ พอเสร็จปุ๊บผมก็กด save my resume อ่ะพอกด save ปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้ามาทำขั้นตอนที่สอง อ่ะทีนี้ระบบก็จะแจ้งเตือนว่า ถ้าเรากรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราไปครับ เราอยากที่จะปกปิดไหมเพื่อป้องกันเรื่องของบริษัทประกันที่เขาเข้ามาเอาเบอร์เราไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็กด ปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ สมมุติว่าเราไม่อยากให้มันแสดงอีกเราก็กดตรงนี้แล้วก็กดโอเค ครับ ก็เรียบร้อยทีนี้เราก็มาทำขั้นตอนที่สองก็คือเอ่อลักษณะงานที่ต้องการ จุดนี้สำคัญมากครับ ก็คือ ตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยเราอยากจะทำอะไร ก็ในตัวระบบก็จะมีอยู่สามตำแหน่งให้นะครับ ผม search มาละ ผม ต้องการที่จะอันดับแรกคือ Software Engineer อ่าอันที่สองก็คือวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติอ่าอันที่สามผมก็ใส่เป็น Project Manager หรือ พี เอ็ม อ่าทีนี้ผมพอผมใส่ครบปุ๊บเนี่ย แล้วก็มีอันนึงคือเอ่อระบุ หมวดเพื่อการค้นหาอ่ะตรงจุดนี้ก็สำคัญ เราเอ่อ ตรงนี้ก็คือมันเวลาที่คนหางานนะครับหรือบริษัทที่เขาลงชื่อกับเว็บไซต์ Job Thai เนี่ยเขามาหางานเขาจะ search คำไหนแล้วเจอเราเร็วที่สุดอ่าก็อันดับแรกของผมก็เป็นวิศวะ อ่าวิศวกร อันที่สองก็จะเป็นวิศวะคอม ไอ ที โปรแกรมเมอร์อ่าทีนี้ผมก็ติ๊กไปว่าประเภทงานที่ต้องการเป็นงานประจำไหม หรือพาร์ทไทม์ไหมพาร์ทไทม์ก็ได้มันติ๊กได้มากกว่าหนึ่งอันนะหรือว่าเราอยากจะแค่ฝึกงานอ่าเราก็ติ๊กไปแต่นี่คือผมติ๊กว่าเฮ้ยอยากหางานประจำ หรือเราจะฟรีแลนซ์อ่าก็แล้วแต่เรา เราเลือกมากเราเลือกได้มากกว่าหนึ่งอันนะครับ ต่อมาปุ๊บสำคัญอีกอันนึงคือเงินเดือนที่ต้องการนะเราว่าเฮ้ยไองาน software engineer ที่เราเลือกเนี่ย เงินเดือนที่เราอยากจะได้จากจากบริษัทที่เราทำแบบประจำเลยเนี่ยเราอยากจะได้เท่าไหร่เราก็เขียนไปอ่ะสมมติผมเขียนไป สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน อ่าต่อเดือน ต่อไปปุ๊บเราก็เขียนว่าต่อไปปุ๊บมันจะมีเอ่อ ที่ที่เราอยากจะทำงานนะครับก็เราก็เขียนไปเลยอย่างผมผมเขียนไปว่าบริษัทหรือบ้านและอื่นๆตามที่บริษัทกำหนดอ่า ทีนี้เหมือน พอเสร็จอันนี้ปุ๊บเราก็เขียนว่าอ่าพอเสร็จอันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ วันที่สามารถเริ่มทำงานได้ครับเราก็กดมาเราก็ต้องระบุนะว่าเราไม่แน่ใจทันทีเจ็ดวันไหมสิบห้าวันหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามวัน อ่าฮะพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำแล้วก็มีอันนึงคือทำเครื่องหมายถูกในช่องหากท่านไม่สนใจในงานขายประกันอ่าเราไม่สนใจแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับแต่ถ้าเรายังสนใจเราก็ไม่ต้องติ๊กอ่าแล้วก็ผมไม่สนใจงานขายประกันผมก็ติ๊กแล้วผมกด save resume ของผมอ่าต่อไปปุ๊บผมก็ อ่าเข้ามากรอกประวัติการศึกษาต่างๆเรามีอะไรแล้วก็เข้ามากรอกอ่าตรงนี้ผมไม่ได้กรอกนะครับ แล้วก็มากรอก ต่างๆก็อ่าประวัติการทำงานเรามีอะไรบ้างอ่าเราก็มากรอกให้ครบแล้วก็เซฟเรซูเม่ต่างๆอ่าฮะแล้วก็เรา ก็มากรอกอบรมประกาศนียบัตรต่างๆนะครับแล้วก็อันที่หกนะครับก็มากรอกในเรื่องของความสามารถผลงานต่างๆให้เราระบุไป แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็เป็น รูปภาพนะครับที่ เรา ต้องใส่เข้าไปนะครับเขาก็มีแล้ว ที่ใส่เข้าไปซึ่ง รูปภาพนะครับก็หากว่าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูวิดีโอการพรีเซนต์ของเราครบแล้วก็จะเข้าใจว่าจะควรจะใส่รูปภาพประมาณไหนนะครับก็ทั้งขั้นตอนที่หนึ่งถึงทั้ง การกรอกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดเนี่ย ให้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้กรอกให้ครบทุกอย่างนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราทำไงต่ออ่าแล้วก็มากดที่หางาน พอเรากดที่หางานปุ๊บใช่ไหมครับอ่าทางด้าน ทางด้าน ซ้ายมือที่ผมเอาเมาส์วนๆเนี่ยครับ เราก็เลือกครับว่าเราอยากจะทำงานที่ไหนบริเวณไหนภาคไหน ครับอาสมมติว่าผมอยากจะทำงาน อ่า อ่าผมอยากจะทำงานที่ อ่าผมอยากจะทำงานที่อ่ากรุงเทพและปริมณฑลอ่าภาคตะวันออกเขาก็จะมี list อัตรา งานที่เกิดขึ้นว่ามีอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะมันก็จะมีตัวเลขของอ่างานที่เกิดต่างๆที่มันถูกนำมาลงแล้วก็เราก็จะมีเรื่องของแบบทั้งหมดว่ามีอะไรไหมมีงานด่วน อ่าว่างานด่วนที่แบบว่าต้องรีบหาคนเลยอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีออกมา อ่าทีนี้ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเคสง่ายๆก็คืออ่ะทีนี้ผมบอกว่าผมเนี่ยอยากจะแบบว่าอยู่ใกล้กับรถไฟแล้วอ่า บี อาร์ ที อ่ะผมก็ติ๊กไปอ่ะมันก็จะมีว่าเอ่อที่เรา อ่าแล้วเราเนี่ย ไกลที่สุดที่เราอยากจะอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่นะผมก็สมมติว่า ผมก็ใส่ไป มันก็จะมีให้เลือกนะสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน เมตรแต่ผมก็ใส่ไปว่าเอ้ยหนึ่งกิโลอ่ะ หนึ่งพัน เมตรแล้วกันอะไรเงี้ยส่วน ที่ผมอ่าจาก จากที่มันห่างจากอ่าพวก บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที บี อาร์ ที หรือ เอ อาร์ แอล Airport Link อะไรเงี้ยครับทีนี้ผมก็มาที่ประเภทงานที่ผมอยากจะ อ่า หาอ่า ผมก็ ดูว่าผมอยากจะหาประเภทงานอะไรนะครับผมก็ติ๊กไป นี่ผมอยากจะ ลองหางานที่เป็น วิศวกรแล้วกัน เนาะ ผมอยากจะหางานที่เป็นวิศวกร อ่าผมก็ติ๊กไป ติ๊กพอเราติ๊กมาก็จะมีให้เราเลือกมากมายว่าเราอยากจะหางานที่เป็นวิศวกร อันอะไรนะครับ นี่ผมขอดู ที่ผมได้ อ่า อ่าผมผมหาเป็นงานผมยกตัวอย่างเป็นงานอ่าคอมพิวเตอร์ ไอ ที แล้วก็โปรแกรมเมอร์ดีกว่าครับทีนี้ เอ่อ เราก็เลือกไปเราเลือกได้มากกว่าหนึ่งอันเนาะเราก็เลือกไปสมมติผมเลือกแค่สองอันนี้ก็พอละ อ่าผมเลือกสองอันนี้เสร็จปุ๊บ เอ่องานวิศวกร ก็ถ้าเราระบุลึกไปอีกได้เราก็ระบุไปอาจจะเป็น วิศวกร วิศวกรโยธาไฟฟ้ายานยนต์เครื่องกลปิโตรเลียมคอมพิวเตอร์อ่าสมมติผมเป็นวิศวะเครื่องกลแล้วก็ยานยนต์ผมติ๊กไป พอผมติ๊กเสร็จปุ๊บ ผมก็ค้นหางานใช่ไหม อ่าอันนี้เราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเงินเดือนอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ต้องกรอกมันเข้าไป อ่า คำที่ค้นหา อ่าเราไม่ต้องเราก็กดค้นหาได้เลย พอเรากดค้นหาปุ๊บตัวเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะค้นหา เอ่อตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ในระยะที่เรากำหนดอ่า ทีนี้เราก็พบแล้วว่ามีอยู่ สามร้อยหกสิบเก้า ตำแหน่งอ่า แล้วก็มีอยู่ สามร้อยหกสิบเก้า ตำแหน่ง ปุ๊บ สมมุติว่าผมสนใจ พี เอช พี เอ่อ Developer อ่าหรือ ไอ ที Control อันนี้ผมก็ กด เข้าไป ครับ งานก็จะขึ้นชื่อบริษัทอ่าที่อยู่บริษัทอยู่ที่ไหน รายละเอียดต่างๆ สวัสดิการการติดต่ออ่าทีนี้ผมต้องการที่จะดูรายละเอียด ก็กดเข้าไป เราก็สังเกตเวลา ที่เขาลงด้วยนะครับ เพราะว่าเขาลงวันที่ สิบสาม มีนาอะไรเงี้ยครับ อืม มันก็มี เอ่ออย่างอื่นที่เป็นรายละเอียดมา แล้วก็อ่านรายละเอียดเพิ่มว่า โอเค คุณสมบัติของเราเป็นยังไง รายละเอียดงานทำเท่าไหร่ วิธีการสมัครมีอะไรบ้าง อ่ะ เราติดต่อที่ไหน อ่า แล้วก็ที่ทำงาน การเดินทางของเราเป็นยังไง อ่า ทีนี้เราก็มา เลือก ทีนี้เราก็สามารถที่จะมาเลือก วิธีการสมัครงานของเราได้สมมตินะ ถ้าเราสมมติว่าเรา แบบว่าเราสนใจงานนี้มากเลย เราก็กดมาที่เราสมัครงาน แล้วเราก็กดตก เราก็กด เอ่อ อาจารย์ไหม ก็คือถ้าเราสมัครด่วนก็คือมันจะเอาข้อมูลประวัติที่เรา ใส่ไว้กับ Job Thai อะที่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 ผมได้ ให้ทุกคนอ่าได้บอกไปว่าควรใส่ให้ครบอะไรเงี้ย แล้วก็กดปุ๊บ ถ้าเราอยากสนใจนะเราก็กดตกลงอ่านี่แต่ ผม ไม่ได้สนใจอ่าไม่ใช่ดิผมอ่า เทสให้ดูเฉยๆนะ โอเค <laughs> อ่าต่อมาถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะส่งไฟล์แยกอ่ะเราก็กดมาตรงนี้เนาะเราจะส่งเรซูเม่ส่ง เจ ดี ซี วี ส่งอะไรอีกอ่ะมันอ่าเราต้องการที่จะส่งอะไรที่มันเป็นแบบว่าจุดเด่นของเราเราก็อัปโหลดไปนะแล้วก็อัพ เลือกไฟล์เราก็โหลดไฟล์มันลงไปโอเคครับทีนี้เราก็กดสมัครงานอ่า แล้วก็ อ่า เรากดสมัครงานโอเค ทีนี้ครับ อ่า แล้วก็กด back กลับมาอีกทีนึง อ่าถ้าหากว่าเราต้องการจะส่งอีเมลไปให้เขาอ่าเราก็มาเลือกที่อีเมลอ่าหรือว่าเราจะจะที่จะกรอกแบบประวัติย่อๆลงในเว็บอะไรเงี้ยแล้วก็กรอกได้นะครับแล้วก็กด อ่าสมัครงานอะไรเงี้ยอืมระบบก็จะทำการ สมัครงานให้เราแล้วก็จะไปแจ้งเตือนกับตัวบริษัทเขาอ่าบริษัทเขาก็จะเห็นว่า มีคนสมัครณตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยครับถ้าเขาสนใจของถ้าเขาสนใจเราอ่าเขาก็จะติดต่อเรากลับมา ทีนี้ มันมีเพิ่มอีกอันนึงก็คือที่ผมบอกไปว่าบริษัท ไอ้พวกบริษัทที่เขาเอามาลงอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นบริษัทที่ ถ้าหากว่าตำแหน่งที่ด่วนมากๆเนี่ยเขาก็จะ อาอาจจะ search หาเราบ้างอะไรเงี้ยครับบางครั้งที่แบบว่า งานที่เราไม่ได้สมัคร จู่ๆเขาก็ติดต่อมาบ้างก็มีอะไรเงี้ยครับก็สำหรับการแนะนำทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแนะนำอีก platform หนึ่งนะครับที่จะทำให้เราได้งานได้ง่ายขึ้นในยุคณปัจจุบันที่ การสมัครงานคุกการสมัครงานนี้มันสามารถทำได้หลายรูปแบบมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง platform ที่น่าสนใจ มากๆนะครับอันนี้เป็นแค่เว็บไซต์ เว็บไซต์เดียวเท่านั้นนะครับก็ยังมีอีกอื่นๆอีกเว็บไซต์ที่เป็น top สิบของประเทศไทยนะครับยังไงก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปนี้จะเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆได้งานที่ดีหลังจากเรียนจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม